จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเอาเห็ดหมายเก่าเด้อจ้าน้ำลดลงแล้วเนาะ อันเป็นขอนไม้หลังบ้านเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า น้ำลดลงแล้วเนาะจ้าก็เลยว่ามาเอาได้อยู่ ขอนย่านเพิ่นพาน พลิกตกน้ำเนาะ โอ้ย คืออยู่ไกลแท้โอ้ยเอาได้บ่เนาะเฮา เนี่ยจ้าพี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่เด้อจ้า ตรงนี้จังได๋สิไปเอาได้เนาะบัดนี้ สิบ่พาตกน้ำซะบ่ เสียวๆอยู่จ้ะ ย้านพาโทรศัพท์ตกน้ำแหม อึ๊บ โอ้ ก่อใหญ่ กำลังอ่อนอยู่จ้ะแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ เห็ดขอนขาว ตกจ๋อมลงนี่ก็โอ้ โทรศัพท์ หมุนขอนนะพี่น้อง ลาวเอาลาวเอาเลยจ้ะ โอ้ อึ๊บ อืม ได้แกงบักใหญ่นึงเลยจ้ะ กำแน่นๆก่อนย่านตกน้ำ โอ้ยขอน อุ๊บ อึ๊บโอ้ยสุดท้ายแล้วจ้ะ อึ๊บอืม ได้แล้วบัดนี้ ได้แกงหนึ่งเลยจ้ะ อึ๊บ มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ะ ได้เครื่องกระตาหน่อย อึ๊บโอ้ย สิลุกขึ้นยังไงบัดนี้ เนี่ยแตก จ้าผลงานมื้อนี้จ้า เห็ดขอนขาวนะจ้า จ้าก็สิได้แกงเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า